ครับพี่รักประจบบ้านใจจ๋าฉากนี้ พบและสัมผัสแล้วนะครับผมไอ้เตี้ยการ์ตูนจงรักนักแล รับบทบาทการแสดงใครมันจะไหนจากในท้องเรื่อง
ชมเรื่อยๆครับกับผลงานการแสดงหน้าเวทีนะครับ ราชินีบ้านนอกครับผม
ไอเตียกระตูนกราบคุณที่ตัก พระเอก จงรัก มาเล่น วันนี้รวมด้วย ถึงไม่สวยไม่เด่น มารวมเรน รับรู้ งานไหว ครูรู้สำคัญ รวมลูกรวมหลาน ทั้งหลาย ลิเกมาศรัทธาเก่าใหม่ ด้วยแรง น้ำใจ หมวดหมู่ สุด อารีอารอบ ขอบคุณหลายๆเพ่นสี มีน้ำใจเจอจ้า ทั้งหลานสาว เจ้าอุตสา ด้วยแรงสะทาง นักสู้ พระเอกมดแดง เรียวแรงยังดี เขามีวาที สันทัด เอ่ยคำขานนั้นไม่ของขัด ด้วยแรงสันทัด ไม่คู ลิเกเก่าใหม่ ตั้งใจสมาน มาก้มกราบกลานไกลไกล จงรักคำนับ กราบหน้านาย ให้รวยหลาย เลิศลู ให้ท่านเจริญ มีเงินร่ำรวย คืนนี้ ที่มาช่วย อุ้มชู เป็นหวัดแม่ต้องขอประทานอภัยด้วยนะ ยังไม่หายไข้เลย กะว่าจะมาออกสักฉาก มดแดงบอกต้องเล่นให้เลิกโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย วันนี้รับบทเป็นดาวร้ายนะแม่ ดูให้ร้ายนะ <laughs> ไม่มี โอ้ เอ๊ะยังมีรางวัล ใครมาให้ ขอบคุณครับ ครูเล็กโอ้โหขอบคุณคุณเล็ก จากสำงามเนาะ พี่ก๊อฟมาเปล่าเอ่ย มาแล้วไง <laughs> เอาไปซื้อยาลูกเอ้ย
เราไม่ได้ไปเล่นสามงาม
วันนี้ซ่อมรถหมดไป 2,000 กว่าแล้ว
เลยไม่มีแฟนสามงามนะเขาฝรั่งต้องไปเล่นบ้างสามงาม
ถวายบังคมด้วยพี่ค่ะเสด็จพี่
โอ้ ศรีอนุชาของพี่ ปีนี้อายุอานามเท่าไหร่แล้วล่ะ
20 ปีพี่ค่ะ
20 ปีอ่อนกับพี่5 ปีพี่เพิ่งจะเป็นเจเพศ
ก็หม่อมถวายบังคมด้วยพี่ค่ะ
โอ้โห เป็นอะไรขวัญเมือง
เอ๊ะทำไมอุไรวันไม่มา
ปีนี้ดวงพุ่งนั่นเราอ่ะ
อยากเห็นหน้าอุไรวัน
แสงวิรัต
มา
นายกรู้สึกจะดวงพุ่งพอขึ้นปีใหม่ได้เป็นพระเอกเลยเนาะ
สองงานแล้วดวงบัว
เอาละกูเริ่มจะแย่แล้วเลยเป็นดาวร้ายแล้ววันนี้
งานแรกวัด
เป็นไง
สามบึงบาทเป็นพระเอก
ตลอดงานเลย
วันนี้เป็นอีกเป็นเดี๋ยวนะแม่นาใจยะละวันก็ให้เลยเดี๋ยวพระแทงเปลี่ยน
เอ๊ะทำไมล่ะจะไปบอกเขาทำไมล่ะ
อะไรนะ อะไรเรางานเนี่ย
อ๋อ ให้ตะวันนี้ตะวันเผาอาจจะไม่ได้ให้ ต้องพูดให้เหมือนก็ตะแหวงเขาสิเขารุ่นเดียวกัน
วันนี้ จะมีเรื่องอะไรไม่ทราบพี่ค่ะก็มองผันเมืองขึ้นเฝ้าอยากมาแต่เช้าเลยพี่ค่ะ แต่พระองค์สั่งตั้ง3 โมงเนี่ยช้าเกินไป
ขวัญเมือง
พี่ค่ะ
ทหารคู่พระไทยของข้าพเจ้า องค์ชัยสิทธิ์ ศรีอนุชานรังสรรค์
พี่ค่ะ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีแล้ว เสด็จพี่มีเรื่องหนึ่ง พี่ได้รับสุพระราชสารตาจากกษัตริย์สิงแก้ว ส่งมาทูลขอ พระหลานหลวงอุไรวัน ไป เป็น พระมเหสีขององค์กษัตริย์สิงแก้ว
จะขออะไรวันแล้วพระองค์ไม่ให้ยังไม่พี่ค่ะ
ข้าพเจ้าก็ยังลังเลพระทัยอยู่จึงหันมาปรึกษา ศรีอนุชานรังสรรค์พร้อมเจ้าขวัญเมือง เราจะเห็นเป็นประการใด
ก็ผู้ช
จะยกให้เขาดีไหม
ายในเมืองนะหล่อๆรวยๆก็เยอะ ที่แก่ๆจนๆก็หลายหน้าตาดีๆก็มีเหมือนกระหม่อมพี่ค่ะจะไปยกให้คนอื่นทำไม แล้วอยู่บ้านเดียวกัน
จริงพะยะค่ะเสด็จพี่
รักกัน
กระหม่อมนี้คิดเห็นว่าหญิงอุไรวัน เป็นสาวสวยแห่งเมืองของเรา ไม่ควรตกต้องเป็นของคนอื่น น่าจะได้ชายอยู่เมืองเรานะพี่ยะค่ะ
นั่นเนี่ยที่พี่ค่ะ
ดอกไม้สวยๆงามๆขนาดนี้ อย่าให้ไปเป็นของคนอื่นเลยพี่ยะค่ะ
ถูกต้องดารังสรรค์พูดถูกเลยพี่ค่ะ
องค์นรังสรรค์ศรีนุชา เจ้าเล็งเห็นว่าควรจะ อยู่ณเมืองเราถ้าจะเปรียบอุไรวันก็ประดุจดังเพชรที่เจรไนแล้ว มีค่าสุดที่จะเปรียบ สิ่งใดได้
พี่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะประดับไว้ในเมืองเรา เราก็ไม่เล็งเห็นใครหรอก
ต้องเลยค่ะ
ที่จะเหมาะ เพราะฉะนั้น อุไรวัน ก็ควรจะต้อง
ท่านได้อยู่แล้ว
มีคู่ครองอยู่ในเมือง
ใช่พี่ค่ะเสด็จพี่
แน่แล้วแน่แล้วต้องเราเนี่ยเพราะว่าลาลังสรรค์เป็นสื่อให้เราตลอดมา
เตรียมตัวกันพร้อมไหม
พร้อมพี่ค่ะขวัญเมือง
เอา
เจ้าได้แน่นอน
อีก 7 วัน
แน่นอน
ไม่ต้องห่วง
7 วัน
จะมีการสยุมพร
ระหว่าง
ระหว่างเจ้าสาว พระหลานหลวง อุไรวัน
แล้วก็เจ้าบ่าวจะแต่งชุดทันหรือว่า7 วันเนี่ย
เจ้าบ่าวจะเป็นใครไปเสียไม่ได้
จะกัดด้านในหน่อยไม่ได้จะแต่งชุดทันเลยพี่ค่ะโต๊ะจีนจะที่ไหนแล้วพี่ค่ะเอา
ยินดีด้วยนะ
อ้าว
ไวๆจะสั่งทันแล้วพี่ค่ะ
เจ้าโต๊ะจีนหรือโต๊ะอะไร
โต๊ะจีนสายชนจะมาเนี่ยติดต่อเลย
<laughs> สั่งโต๊ะจีนสายชนเลย
สายชนเลยมาแล้วอร่อย
เอาเครื่องปั่นด้วยใช่ไหม
เครื่องปั่นพร้อมเลย
เอา กำหนด7 วัน เจ้าบ่าว ก็คือณรังสรรค์ศรีอนุชา
โธ่
เป็นไรน้อง
เสด็จพี่ ก็
ผิดหวังจะได้อยากแก่
คงพูดอะไรไม่ได้ เสด็จพี่พี่ค่ะ
มีอะไรหรือ
ก็กระหม่อมขออะไรสักอย่างได้ไหมพี่ค่ะ
สำหรับศรีอนุชาของเสด็จพี่แล้วจะเป็นกี่อย่างก็ได้
ก็กระหม่อมนี้ยังไม่พร้อมพี่ค่ะก็กระหม่อมขอออกประพาสป่าสัก4 ปีได้ไหมพี่ค่ะ
โอ้ย4 ปีเจ้าสาวลืมเลยนะ
ลืมอะไรพี่ค่ะ
ลืมเลยว่ามีคู่มัน
ตอนนี้ก็กระหม่อมยังทำไม่เป็นเลยพี่ค่ะ
ยังไม่เป็นเลยไง
ยังไม่เป็นพี่ค่ะ
เอ้นี่ไปปรึกษากับขวัญเมืองเลยเนี่ยแสงวิรัตนี่เก่ง
จริงเหรอ
เที่ยวทุกคืน
4 ปีก็ดี
ไม่เคยได้อยู่บ้านเลยเมียตายที่ยังคึก
จริงอะ
เป็นไม้โอ้โห
โถถึงว่าแล้วมาชวนพ่อหนุ่มไปด้วย
เหรอโอ้โหชวนไม่ก็ไม่เจอกันเลยใช่ไหม
เป็นไม่นานแล้วทำไงได้
อ้าว จะไปประพาสป่า
ใช่พี่ค่ะ
ที่ให้ในระยะไม่เกิน3 เดือน
3 เดือน
พี่ค่ะ
ถ้าฉะนั้น ต้องการ ทหารสักกี่กองร้อย
ช้าก่อนพะยะค่ะทหารกี่ร้อยกี่พันคนไม่ต้องเอาไปพะยะค่ะ ขอเพียงแค่คนเดียวพะยะค่ะ ขอขวัญเมืองไปได้ไหมพะยะค่ะ
เจ้าจะเอาเจ้าขวัญเมืองไปเผาเหรอ
เอาติดตามไปด้วยพะยะค่ะ
ดูถูก
เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นลมแล้วใครจะช่วยใครเนี่ย
เดี๋ยวช่วยกันพะยะค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
เอางั้นไง
ใช่ไหมคะ
เจ้าไปดูถูกเราอยากจะชวนแข่งเลยเนี่ย
แน่นะ แม่แน่แน่แน่
นั่งระแวงเหลือเกินตอนเนี้ย
หายนั่งเป็นลมอยู่เมื่อวานเนี่ยกูไปเยี่ยมหน่อยนอนหงายเงือบอยู่ที่บ้าน
ตอนนี้ก็นั่งระแวงเหลือเกินเนี่ยไม่ได้ระแวงเป็นลมนะ
จะชวนไปสักหน่อย อ้าว ระแวงอะไรอ่ะ
ระแวงรางวัลนะสิ
โอ้อ้าว
เราแวงกันดิก็นึกว่าสามงามจะได้มันนะ
มาจากกำแพงเพชรยังไม่ได้รางวัลเลยเนี่ย
รางวัลยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้เลยสิเขาว่าคนที่นี่ใจดี
อ้าวจะให้ก็ให้ เดี๋ยว
ยิ่งลิเกหน้าใหม่มานะ
ไอ้วันวัดเบทวัดสามงามให้เอ้ยวัดเบเอ้ยโน่นที่ไหน
ยิ่งได้รางวัล
ใคร
วะบางไผ่
บางไผ่
มาแล้วเปล่าก็ให้100
อ๋อ
สาวบางไผ่
ก็หวังว่าจะเอาค่ากระเป๋า แตกเลยต้องซื้อหีบมาใหม่วันเนี้ย
สาวบางไผ่
จะมางานเนี่ยแบ่งชุดมาไปต้องยกกระเป๋าแตกเลยล่วงแตกหลัง
เอ้า โอ้พ่อคุณ
100 กว่าบาท
ลงทุนไปซะแล้ว
ลงทุนไปแล้ว
แล้วมางานแรกงานนี้งานช่วยอีก
ตกลง
อ้าว
ผมจะไปด้วยพี่ค่ะ
งั้นขอตั้งกฎไว้3ข้อ ข้อที่1ไอ้ขวัญเมือง องค์นรังสรรค์ออกประพาส ชนบท ห้ามเลือดตกยางออกเพียงแค่แมรมันกินอิ่ม
รางวัลมาแล้วพี่ค่ะ
เอ้าถ้าฉะนั้นข้อที่2ไป2 5กับ3หาก
ครับ
ณรังสรรค์ไปมีลูกมีเมีย ไอ้เมืองหัวขาด
สามหัวเลยเลยพระอาจารย์
ข้อ3 3 เดือนไม่กลับไอ้เมืองหัวขาด อย่าลืมคำสั่ง
ก็ผมขอรับประกันพี่ค่ะ
ให้รีบมุ่งหน้า อย่าช้าเลยนะ เราจะออกปะ พาดป่า
ดูแลอย่างดีพี่ค่ะ
ฟังบ่งชี้ นี่อย่าช้า ฟังคำของข้า สักครู่ ใครสักเสือเพน ขอบคุณนะครับ
อ้าว
ใครสักเสือเพน ใจเย็นนะพี่
เป็นไง
เดี๋ยวจะมีของดี ให้ดู
อ้าวดึกดึกมีของดีให้ดู
ฟังจงรักมาตั้ง
โอ้โห
แสงวิรัตแทบจะยัง ไม่หยุด
ใจเย็นใจเย็น
เหมือนเข้ามาที่จุด ใจเรา จงรักแน่หรือ ถือว่าเป็นเจ้า เล่นเอาใจเรา หดหู โน่นก็ตะเข้ ไอ้นี่ก็ตะโขง
ไง
เดี๋ยวก็เจอเสือโคร่ง รุ่นครู
โอ้ ท่านครู นี่แสงวิรัตประกาศลั่น เอ๊ะ ฮันนี่ อะไรกัน แสงวิรัต หรือใครเป็นโจทย์ จึงโกรธจัด มารวบรัด ยามรู้ สุด แปลก ครั้งแรกที่ไป เป็นห่วงน้องชายของฉัน พระทรง องค์ทรงทัน ใจเริ่มสั่น อดสู แสงวิรัต ลองลาท้าจงรักนักแล เดี๋ยวเหอะลิเกแก่ๆเจอกูหายล็อกท้าเราใหญ่เลย